สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vnp มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่ริมถนนนราธิวาสราชนครินทร์ ด้านซ้ายนะครับ ก็เป็นแยกถนนจันทน์ ตรงนี้ก็เป็นถนนนราธิวาสราชนครินทร์ฝั่งขาเข้า รถมุ่งหน้าไปทาง แยกสาทร คลิปนี้ ก็จะพามาดูความคืบหน้าโครงการก่อสร้างสวนคลองช่องนนทรีในเฟสที่สาม ตั้งแต่แยกถนนจันทน์ ไปจนถึงแยกถนนสาทร ตรงนี้ก็เป็นงานก่อสร้างนะครับ บริเวณแยกถนนจันทน์ ทางผู้รับจ้าง ก็ได้ทำการทำเขื่อนนะครับ แล้วก็ทำพื้นทางเดิน ตอนนี้ก็มาถึงตรงบริเวณแยกถนนจันทน์แล้วนะ ก็จะมีโครงสำหรับที่บังแสงแดดนะ อยู่ด้านบนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพื้นแบบต่างระดับนะครับ แล้วก็มีโครงที่จะทำเป็นหลังคาด้านบน ตรงนี้ก็เป็นจุดจอดนะ รถด่วน บี อาร์ ที ซึ่งเขาได้มีการปรับปรุงนะครับ ก่อนหน้านี้ก็เป็นจุดจอดรถที่มีทางเดินไม่มีหลังคานะ เป็นจุดจอดรถชั่วคราวนะครับ แต่ว่าตอนนี้การก่อสร้างใกล้เสร็จแล้ว ก็เป็นจุดจอดที่ถาวร มีหลังคาคลุมด้านบน กันแดดกันฝนได้ เดี๋ยวผมจะพาดูนะครับ สวนคลองช่องนนทรีในเฟสที่สามนะ ตั้งแต่ช่วงแยกถนนจันทน์นะครับ ไปจนถึงบริเวณแถวซอยนราธิวาสราชนครินทร์ซอยเจ็ด ซึ่งเป็นจุดเชื่อมต่อกับ งานก่อสร้างระยะที่สอง อาคารด้านบนสูงๆนะครับ วิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ สวนสาธารณะคลองช่องนนทรีก็เป็นสวนสาธารณะในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ออกแบบโดยบริษัท Land Process และได้รับแรงบันดาลใจจากคลองจาก กเยชอนของกรุงโซลเกาหลีใต้ โครงการนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการบูรณะคลองช่องนนทรีโดยมีระยะทางรวมนะครับ สองจุดหก กิโลเมตร และเปิดให้บริการบางส่วนเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พศ สองพันห้า สิบสี่ ก็เป็นสวนสาธารณะเชิงเส้นหรือว่าสวนคลอง ที่สร้างคล่อมคลองโดยมีทางเดินเลียบคลองซึ่งอยู่ริมถนนนราธิวาสราชนครินทร์ มีระบบบำบัดน้ำเสียอยู่ใต้ดินแยกจากน้ำในคลองและมีการออกแบบทางเดินที่สวยงามพร้อมต้นไม้สีเขียวจำนวนมาก เหมาะเป็นพื้นที่สำหรับพักผ่อนออกกำลังกายและเดินเล่น โครงการก่อสร้างสวนคลองช่องนนทรีแบ่งงานออกเป็นสามระยะนะครับสามสัญญาด้วยกันระยะที่หนึ่ง จากถนนสุรวงศ์ถึงถนนสาทรระยะทางแปดร้อยเมตร ก่อสร้างเสร็จและเปิดใช้งานแล้ว ระยะที่สองจากถนนสาทรถึงซอยนราธิวาสราชนครินทร์ซอยเจ็ด ระยะทางสองร้อยเมตรตรงนี้ก็ก่อสร้างเสร็จและเปิดใช้พื้นที่แล้ว ส่วนระยะที่สามนะครับเริ่มต้นจากซอยนราธิวาส ราชนครินทร์ซอยเจ็ดจนถึงแยกถนนจันทน์ระยะทาง หนึ่งจุดหก กิโลเมตรตอนนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้างนะครับ แล้วก็เป็นงานก่อสร้างที่ยาวที่สุดนะครับ มากถึง หนึ่งจุดหก กิโลเมตร ทางเท้าบริเวณถนนนราธิวาสราชนครินทร์ได้มีการปรับปรุงนะครับตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้ว ในส่วน จุดจอดรับส่งนะครับป้าย บี อาร์ ที ตอนนี้ก็ใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้ว ผมเห็นงานส่วนใหญ่ก็จะเป็นทาสีแล้วก็มีปูพื้นอีกเล็กน้อย ด้านขวาของผมนะครับก็จะเป็นซอยนราธิวาสซอยแปดทับหนึ่งตอนนี้ก็มายืนอยู่บนสะพานลอย ด้านล่างก็เห็นมีการทำทางเดินริมเขื่อนนะครับ มีการติดตั้งราวกันตก แล้วก็ปลูกต้นไม้ หันหลังกลับมานะครับด้านหน้าผมจะเป็นป้ายหยุดรถ บี อาร์ ที อาคารสงเคราะห์นะตรงนี้ก็จะมีการทำเป็นสะพานทางเชื่อมนะครับ ซึ่งให้ รถเข็นวีลแชร์เนี่ยผ่านได้นะ เนื่องจากว่าอาจจะมีผู้สูงอายุนะครับหรือผู้พิการเนี่ย ก็ไม่สามารถข้ามฝั่งได้นะ โดยใช้สะพานลอยนะครับซึ่งมันมีความสูงชันนะ เขาจึงจัดทำนะครับ สะพานข้ามบริเวณแถวป้ายหยุดรถอาคารสงเคราะห์ ตอนนี้สะพานข้ามนะครับ ก็ใกล้เสร็จแล้วนะ ระหว่างฝั่งขาออกฝั่งขาเข้าของถนนนราธิวาสราชนครินทร์นะครับ ตอนนี้ก็ต่อเชื่อมถึงกันแล้ว ก็เป็นสะพานข้ามคลองที่สร้างใหม่เลยนะครับตรงนี้สร้างใหม่เลย ทำเสาตอหม้อใหม่ งานก่อสร้างสวนคลองช่องนนทรีในเฟสที่สาม ก็มีการก่อสร้างที่ล่าช้านะครับ เนื่องจากมีการเคลียร์พื้นที่รื้อย้ายสาธารณูปโภคออกจากแนวก่อสร้าง ก็จึงทำให้งานก่อสร้างไม่เป็นไปตามแผนที่กำหนด รูปแบบการก่อสร้างก็มีการทำพื้นออกไปจากริมคลองเดิมประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตร ในส่วนทางเดินริมคลองนะครับ จะมีความกว้าง หนึ่งจุดห้าศูนย์ เมตร ถึง หนึ่งจุดหกห้า เมตร และกว้างสุดจะอยู่ที่ สาม เมตรเลย ขณะนี้อยู่ระหว่างปูพื้นทางเดิน พร้อมกับปรับปรุงภูมิทัศน์ ปลูกต้นไม้ ติดตั้งราวกันตก ไฟฟ้าแสงสว่าง ระบบความปลอดภัย และงานปรับปรุงพื้นผิวจราจรโดยรอบ งานก่อสร้างสวนคลองช่องนนทรีในเฟสที่สามก็เน้นงานก่อสร้างทางเดินเป็นหลักนะครับ คือจะมีทางเดินยาวๆ ประชาชนมีพื้นที่เดินได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ที่ผ่านมาทางเดินริมคลองช่องนนทรีบริเวณนี้นะครับ ประชาชนไม่สามารถเดินได้เลยนะ เนื่องจากว่าทางเท้าก็แคบมากนะครับ ไม่สามารถเดินได้ ด้านซ้ายผมก็จะเป็นงานก่อสร้างในระยะที่สองนะครับ ก็คือตั้งแต่ ถนนสาทรมาจนถึงนราธิวาสซอยเจ็ดนะครับ ผมเดินเข้ามา เขายังไม่มีการเชื่อมต่อนะนะครับ เนื่องจากว่ายังไม่เปิดใช้งานก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์ เขาจึงจะเชื่อมต่อกันนะครับ ตอนนี้ผมมายืนอยู่ ในเฟสที่สองนะครับ ซึ่ง เปิดให้ใช้พื้นที่ไปแล้วนะ เมื่องานก่อสร้างแล้วเสร็จนะครับ ก็จะเป็นทางเดินยาวๆ ตั้งแต่ถนนสุรวงศ์นะครับ ไปจนถึงแยกถนนจันทน์ โครงการก่อสร้างสวนคลองช่องนนทรีในเฟสที่สามนะครับ คาดว่าจะแล้วเสร็จทั้งหมดปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ก็นำความคืบหน้ามาฝากกันนะครับ สวนคลองช่องนนทรีในเฟสที่สาม หากมีความคืบหน้าอย่างไรแล้ว จะนำมาให้ชมอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกับ vnp มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ